ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งครับที่อยากจะมีแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเอง แต่ยังมีความลังเลสงสัยไม่ค่อยมั่นใจ ผมแนะนำให้คุณดูคลิปนี้ครับ หลายคนครับเข้ามาปรึกษาโค้ชบีครับว่าหนูอยากจะทำแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเองค่ะ หนูอยากจะมีแบรนด์เสื้อผ้าเอาไว้ขายทาง IG ทาง Facebook ทาง LINE ต่างๆ นานาครับ แต่ละคนก็มาด้วยความฝันและก็ความหวังเต็มเปี่ยมกันทั้งนั้น แต่ผมมีคำแนะนำเบื้องต้นนะครับว่าก่อนที่เราจะทำแบรนด์เสื้อผ้านั้นเนี่ยเราต้องมีความพร้อมอะไรเตรียมตัวก่อนบ้าง ความพร้อมประการแรกนะครับ อย่างน้อยๆนะครับ คุณต้องมีประสบการณ์ในการขายเสื้อผ้ามาบ้างแล้วครับ เพราะว่าถ้าคุณไม่มีประสบการณ์ในการขายเสื้อผ้าเลย แล้วคุณไปเปิดแบรนด์ของตัวเองเลยนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมพบเลย 99% ก็คือเมื่อผลิตของออกมาแล้ว ไม่รู้จะเอาไปขายใคร เพราะคุณไม่มีประสบการณ์ คุณไม่รู้มาก่อนว่ากลุ่มลูกค้าที่คุณต้องการขายนั้นคือใครกันแน่ ส่วนใหญ่นะครับ ของก็จะเอามากองอยู่ที่บ้านครับ แล้วก็หาวิธีระบายของหรือขายของอันนั้นไม่ได้ สุดท้ายคนทำแบรนด์ก็จะเจ็บตัวแล้วก็เลิกล้มไปในที่สุดครับ ขาดทุนในที่สุดครับ ข้อแนะนำประการที่ 2 เลยคือ คุณต้องขายเสื้อผ้าอย่างอื่นมาก่อนครับ เพื่อที่คุณจะได้รู้ว่าตลาดลูกค้าที่เหมาะกับตัวคุณ ลูกค้าเขาต้องการเสื้อแบบไหนกันแน่ แล้วคุณจึงจะไปทำแบรนด์เสื้อผ้าให้มันตรงกับความต้องการของตลาดที่คุณมีอยู่ แต่คนส่วนใหญ่ครับ มักจะทำตรงกันข้ามครับ คือไปหาสินค้ามาก่อนครับ ไปสร้างแบรนด์มาก่อนครับ แล้วค่อยเอาไปหาลูกค้าทีหลังครับ แบบนี้ครับมันผิดขั้นตอนการทำธุรกิจ ผิดขั้นตอนการทำการตลาดอย่างชัดเจนเลยครับ และสุดท้ายก็จะต้องเจ๊งไปครับและข้อควรระวังอันที่3นะครับที่คุณจะต้องรู้ไว้ก่อนที่คุณจะทำแบรนด์นะครับว่าการลงทุนทำแบรนด์เสื้อผ้านั้นเนี่ยในเรื่องของการผลิตการตัดเย็บไม่ค่อยเท่าไหร่ครับแต่สิ่งที่เป็นค่าใช้จ่ายน่ากลัวกว่ากันมากเลยก็คือค่าการตลาดมหาศาลเลยครับคุณลองจินตนาการตามผมนะครับแบรนด์ของคุณเกิดมาใหม่เป็นแบรนด์เล็กยังไม่มีคนรู้จักครับคุณต้องใช้ค่าการตลาดจำนวนมหาศาลครับเพื่อประชาสัมพันธ์การรับรู้แบรนด์ให้คนรู้จักแบรนด์ของคุณให้คนเชื่อมั่นในแบรนด์ของคุณจำนวนเงินตรงนี้แหละครับที่คุณไม่เคยคิดมาก่อน ลูกศิษย์ผมหลายคนครับพอไปทำแบรนด์เสื้อผ้าเองแล้วเนี่ยปรากฏว่ากำไรที่ได้จากการขายครับไม่พอค่าใช้จ่ายทางการตลาด สุดท้ายก็ต้องปิดแบรนด์ไปในที่สุดครับถ้าคุณอยากจะทำแบรนด์เสื้อผ้านะครับผมอยากจะให้คุณคิดให้รอบคอบมากกว่านี้สักหน่อย มีความรู้เรื่องเสื้อผ้าให้มากกว่านี้สักหน่อยนะครับและถ้าคุณอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมหรือข้อควรระวังในการทำแบรนด์เสื้อผ้านั้น ผมแนะนำให้คุณลงคอร์สนี้ครับชื่อคอร์สว่า 7 เคล็ดลับขายเสื้อผ้าออนไลน์ยังไงให้ได้แสนต่อเดือนครับเป็นคอร์สที่จะบอกว่าคุณจะขายเสื้อผ้าออนไลน์ยังไง คุณถึงขายดี คุณทำเพจยังไง สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ยังไงไลฟ์ยังไงให้ขายดีไลฟ์ยังไงให้คนดูเยอะไลฟ์ยังไงให้มีคน F ของคุณทุกวัน โพสต์แบบไหน สร้างแบรนด์แบบไหนทำให้คุณขายของได้ขายดี รวมถึงบอกความรู้เบื้องต้นครับในการขายเสื้อผ้าออนไลน์ ว่าเขาซื้อกันจากแหล่งไหน แหล่งไหนถูกควรไปซื้อแหล่งไหนเวลาใดแบบนี้ด้วยนะครับ ถ้าคุณสนใจคอร์สนี้นะครับ ทัก inbox มาที่เพจได้เลยครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามเพจพี่บีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์ ทางช่อง YouTube ก็มีนะครับ ช่องพี่บีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์ และเดี๋ยวนี้มีทาง Line แอด IG แล้วก็ TikTok แล้วนะครับผมทุกๆวันพฤหัสและวันอาทิตย์เวลา 8 โมงเช้านะครับ จะมีสาระความรู้ดีๆแบบนี้ ส่งตรงถึงมือถือคุณทุกวันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ
ซีอีโอพี่บี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์